สวัสดีค่ะวันนี้น้องเบจะมาพูดเรื่องถึงโควิดในประเทศไทยนี้นะคะ
คำถามแรกนะคะ ตอนนี้มี2คำถามนะคะน้องมะลิ
ค่ะ
คำถามแรกนะคะ ตอนเนี้ยโควิด -19 เนี่ยมันระบาดมากเลย คนก็ทยอยจะไปฉีดวัคซีนกันที่สถานีบางซื่อ แต่ตอนเนี้ยปัญหาคือคนหนาแน่นมากเลย
ค่ะ
น้องมะลิมีวิธีแก้ปัญหาไหมคะกับความหนาแน่นในสถานีบางซื่ออะค่ะ
มีค่ะ ก็คือน้องมีก็จะ เพิ่มจำนวนเพื่อนต้องเว้นระยะห่างนะคะ อย่างน้อย2 เมตรนะคะ
เพิ่มเพื่อนคือจะเอาเพื่อนมาฉีดยาด้วยใช่ไหมคะ หมอไม่พอใช่ไหมคะ
หมออาจจะไม่พอแต่ว่าเพื่อนๆของน้องมะลิเลือกอาจจะเป็นหมอทุกคนเลยอ่ะ
อ๋ออนาคตใช่ไหมคะ
อนาคตของน้องมะลินะคะ
แล้ว สมมุติถ้าเพื่อนโทรไปแล้วแล้วเพื่อนเขา ไม่มาล่ะคะทำยังไงอะคะเพื่อนไม่พออย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเพื่อนไม่พอเหรอคะ แต่ว่าเพื่อนของน้องมะลิมีทั้ง14คนเลยนะคะ
อาจจะมีบ้างที่มาสมมุติถ้าไม่มีใครมาเลยอะค่ะแบบ กลัวกันหมดเลยอะค่ะน้องมะลิไม่มีเพื่อนมาเลยค่ะน้องมะลิจะทำยังไงอะคะ
น้องมะลิก็อยากรักษาคนเดียวบ้างนะคะ
ไปคนเดียวเลยเหรอคะ
ไปคนเดียวเลยค่ะ ถ้าไม่มีเพื่อนน้องมะลิก็ไปคนเดียวได้
แล้วกลัวไหมคะกลัวไหมคะน้องมะลิกลัวไหม
กลัวนิดเดียวค่ะ
ไม่กลัวติดเหรอคะ
ก็กลัวติดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าน้องมะลิไม่อยากให้ประเทศไทยมันกลายเป็นโควิดหมดเลยอะค่ะ แล้วมนุษย์นี่แหละค่ะจะสูญพันธุ์ก่อนสัตว์พวกนี้อะค่ะ
อ๋อค่ะ แล้ว จะถามเรื่องคนตายนะคะในท้องถนนทุกวันเนี้ยค่ะที่เป็นโควิด ไม่มีเงินจะไปรักษา ที่โรงพยาบาลคุณหมอก็ ไม่เพียงพอ น้องมะลิคิดว่าจะแก้ปัญหายังไงดีคะกับคนที่ ไม่มีเงินแล้วก็ตายในท้องถนนอย่างทุกวันนี้ค่ะ
งั้นตายในท้องถนนเหรอคะ ก็คือตายในท้องถนนก็ต้องเป็น คือตายในท้องถนนนะคะ คุณหมออาจจะไม่มารับ คุณหมอไม่เพียงพอ หรือว่าคุณหมอกำลังรักษาคนไข้อยู่ก็ได้นะคะ
อืมก็คือ คุณหมอเขาก็รักษาในคนไข้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือไม่ใช่คุณหมอเขาจะไม่รักษาใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อสมมุติถ้า คุณหมอเขารักษาแล้วแล้วคนก็ยังตายอยู่ในท้องถนนอีกทำยังไงอะคะ
ถ้าเกิดคนตายอยู่ในท้องถนนล่ะคะ ก็คือคนตายในท้องถนน ก็ต้อง ถ้าคนไร้บ้านเหรอคะ
ใช่ค่ะคนไร้บ้านนะคะไม่มีเงินไม่มีบ้านแล้วก็ ไม่รู้จะรักษายังไงอะค่ะจะทำยังไงดีคะถ้าเขาเสียชีวิตอยู่ข้างถนนเยอะๆอย่างทุกวันเนี้ยค่ะ น้องลิจะคิดว่าจะแก้ปัญหายังไงดีคะกับสำหรับคนไร้บ้านที่อยู่ข้างถนนแล้วต้องเสียชีวิตอะค่ะ
เขาอาจไม่มีแม้หรือว่าเขาไม่อาจเว้นระยะห่างอย่างน้อย2 เมตรละค่ะ เขาก็อาจจะติดบ้างนะคะ
แล้วเขาตายทำไงดีคะ
ถ้าเกิดเขาเป็นโควิดเหรอคะ
ครับ
แบบคือเขาไม่มีโทรศัพท์เหรอคะ
ไม่มีโทรศัพท์ด้วยค่ะ จะเอาโทรศัพท์มาทำอะไรอะคะ
เขาจะเอาโทรศัพท์ไป โทรหา คุณหมอไหมคะ
อ๋อก็คือ ถึงจะไม่มีบ้านไม่มีโรงพยาบาลก็คือปรึกษาคุณหมอเพื่อแก้ปัญหาโควิดเหรอคะน้องลี่หมายความว่าอย่างนั้นไหมคะ
หนูว่าถ้าเขาอะกำลังนอนอยู่ข้างถนนตี 4นะคะเหมือนที่น้องมะลิไปแยงจมูกนะคะเขาอาจจะไปเหมือนเราก็ได้นะคะ
ไปแยงจมูกเหมือนเราเลยจะให้เขาไปแยงจมูกเหรอคะ
เขาอาจตรวจโควิดมาเป็นบวกหรือลบเหมือนเราก็ได้
อืก็คือจะให้เขาไปตรวจว่าง่ายๆสรุปคืออยากจะให้เขาไปตรวจให้ได้ถูกไหมคะ
ค่ะ
ในต้องไปตรวจของที่ที่ แบบ ไม่เสียเงินไหมคะหรือว่าต้องให้เขาไปเสียเงินให้ได้คะ
คือน้องมะลิไม่อยากให้เขาเสียเงินหรอกค่ะแต่มันก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ยอมเสียเงินไปเหมือนเราเขาอาจจะเป็นโควิดแล้วก็ตายอยู่ข้างถนนก็ได้นะคะ
แล้วเขาไม่มีตังค์อะค่ะทำไงดีคะเขาไม่มีตังค์เลยอะค่ะต้องไปหาที่ตรวจฟรีแล้วคนมันเยอะอย่างทุกวันนี้ทำยังไงดีคะ
ถ้าไปหาที่ตรวจฟรีเหรอคะ
ไม่มีเงินเลยอะค่ะต้องไปหาที่ตรวจฟรีให้ได้อะค่ะคนจะต้องทำยังไงดี
หมายถึงคนจนที่อยู่บนภูเขาเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะคนจนที่อยู่ข้างถนนเนี่ยค่ะไม่ใช่บนภูเขาค่ะ ทำไงดีคะน้องมะลิควรจะต้องทำยังไงดีคะสำหรับข้างถนนนะคะที่ตายข้างถนนเยอะๆอย่างทุกวันนี้ค่ะเขาไม่มีเงินนะคะ
เราก็ไปบริจาคเขาก็ได้นี่ค่ะ
อ๋อน้องมะลิจะไปบริจาคด้วยเหรอคะจะเป็นคุณหมอแล้วจะไปบริจาคให้อีกเหรอคะ สมมุติถ้าไปบริจาคไม่พออีกอะค่ะคนมันเยอะจัดเลยค่ะตอนนี้ที่ต้องตายข้างถนนนะคะ
เยอะจัดแล้วคะน้องมะลิก็ สามารถ ทำเองได้นะคะ
ทำอะไรคะ
คือน้องมะลิให้เงินเขาได้นะคะแต่น้องมะลิจะพ่น โควิดก่อนนะคะน้องมะลิจะใส่ชุดพิธีแล้วก็พ่นโควิดก่อนนะคะ
ฮะ พ่นโควิดคือพ่นยาฆ่าเชื้อใช่ไหมคะ
ค่ะ
พ่นเขาเลยเหรอคะ
ไม่ใช่หมายถึงหนูหมายถึง ให้เขาไปรอตรงอื่นแล้วหนูก็พ่นนะคะ
พ่นที่เขานอนเพื่อให้คนอื่นไม่เป็นอีกถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อ๋อ แล้ว โควิดเนี่ยสมมติถ้าเราพ่นไปแล้วแล้วเขาดัน เสียชีวิต อีกอะค่ะพ่นแล้วคน ไม่มียาเขาไม่มียารักษา ไม่มีวัคซีน ไม่มีเงิน ใช่ไหมคะ แล้วคิดว่าน้องมะลิคิดว่าจะแก้ปัญหากับคนพวกนี้ยังไงดีคะ คนกลุ่มนี้ค่ะ
กลุ่มนี้เหรอคะ
ใช่จะแก้ปัญหากับเขายังไงดีคะ ไม่มีทั้งเงิน ไม่มียารักษา ไม่ได้วัคซีนที่ดี จะแก้ปัญหายังไงดีคะ
เราจะแก้ปัญหาเหรอคะ
กับคนกลุ่มนี้ยังไงดีคะ
ถ้าเป็นน้องมะลิเหรอคะไม่มีเงิน แล้วก็อะไรอีกนะคะ
ไม่มีเงิน ไม่มียา แล้วก็ไม่ได้ฉีดวัคซีน แล้วเขาก็ต้องเสียชีวิต อยู่เพราะเขา ไม่มีทางเลือกอะค่ะแต่เราเองเนี่ยฮะจะช่วยวิธีจะช่วยแก้ปัญหากับคนกลุ่มนี้ยังไง
เราเหรอคะ เราก็ให้ยาเราก็ พาเขาไปส่งที่โรงพยาบาลแล้วเราก็ให้ยาเขาได้นะคะ
ก็คือเราจะ ต้องหาคนมาให้ยาเขาจนได้ถูกไหมคะ
ค่ะ
ต้องหาคนใจบุญไหมคะ
ต้องหา
ต้องหาต้องมีไหมคะจะมีไหมคะคนใจบุญอย่างเงี้ยค่ะ
แบบเราเหรอคะ
แบบทุกคนทั่วไปค่ะจะมีไหมคะ
น้องมะลิว่า ก็มีเหมือนกันนะคะแต่ต้องรอให้น้องมะลิโตกว่านี้ก่อนนะคะ
เรานี้จะไปช่วยเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค อันนี้เดี๋ยวอีกข้อสุดท้ายแล้วกันนะคะ
ค่ะ
น้องมะลิเห็นข่าวของ ลุงสัปเหร่อใช่ไหมคะที่มาทำศพอะค่ะลุงสัปเหร่อที่ทำศพอะค่ะ
อ๋อที่ทำศพ
ที่มารายการของคุณหนุ่มกรรชัยอะค่ะ โหนกระแสอะค่ะน้องมะลิได้ดูไหมคะ
ได้ดูค่ะ
น้องมะลิคิดว่ายังไงเขาเป็นเหมือนกับ คนทำศพที่เป็นโควิดด่านสุดท้ายค่ะวัดอะค่ะ เขาลุงเขาบอกว่าวัดไม่รับ ไม่รับ ศพมาทำศพบางวัดที่ไม่รับศพมาทำศพอะค่ะแล้วศพก็ไม่มีที่เผา น้องมะลิคิดว่า สำหรับวัด ที่ไม่รับทำศพเนี่ยน้องมะลิมีวิธีแก้ปัญหาเขายังไงคะ
ส่วนมากวัดจะช่วยทำศพนะคะ
วัดที่ไม่ช่วยอะค่ะวัดที่ไม่ช่วย
วัดที่ไม่ช่วย
น้องมะลิจะแก้ปัญหากับวัดที่ไม่ช่วยยังไงดีคะ
วัดที่ไม่ช่วยเหรอคะ คือวัดที่ไม่ช่วย เราก็ คือให้คุณหมอเขามา ให้คุณหมอมารับศพไปที่วัดที่วัด ที่ให้ดีๆอะค่ะ ให้เผาศพอะค่ะ
ให้วัดเผาศพ
มาที่ดีๆอะค่ะ
<laughs> ที่ดีอะวัดนะคะวัดไม่มีหมอค่ะวัดมีแต่สัปเหร่อค่ะ
วัดที่ไม่มีหมอ
มีวัดที่เป็นวัดที่มีแต่สัปเหร่อค่ะที่ต้องเผาศพอ่ะคุณลุงที่เราดูอะค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
แก้ได้ไหมคะอันนี้แก้ได้ไหมคะ
น้องมาริว่า เรา ถ้าสมมติเป็นคนตายนะคะเดี๋ยวเอานี้ก่อน สมมตินี่คือคนนะคะ สมมติอันนี้คือคนนะคะ เดินมาอย่างนี้นะคะแล้วเขาก็ตามมาอย่างเงี้ย เราก็นี่สมมตินี่คือเรานะคะแล้วเราก็ขุดหลุมให้เขาลงไปนอนก็ได้นะคะ
หมายความว่าน้องมะลิจะ หาคนมาขุดหลุมแทนเผาใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อก็คือสมมุติถ้า เมรุเผาศพเผาไม่ได้ลุงสัปเหร่อไม่มีที่เผาวัดไม่ให้เผาหนูจะขุดหลุมฝังเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
อ๋อ จะหาพื้นที่มาฝังให้กับคนถูกไหมคะ ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อืมอย่างนี้ต้องวิธีแก้ปัญหาต้องไปบอกวัดให้หาแทนที่จะเผาก็ฝังแทนถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อืมโอเคค่ะ จบแล้วค่ะน้องมะลิค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะน้องมารีขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะกดติดตามกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้น้องมารีด้วยนะคะให้คุณพ่อคุณแม่กดหรือว่าเพื่อนๆคนไหนถ้ากดเป็นก็กดได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะน้องมารีขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย